ในหน้าฝนจริงๆมันมีหลายโรคมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะมีโรคที่เราเจอบ่อยๆนะคะ คือโรคหวัดนะคะสำหรับโรคหวัดเนี่ยมันก็มีเชื้อไวรัสได้หลายเชื้อมากเลยนะคะ อย่างเช่นเชื้อไข้หวัดใหญ่ เชื้อ RSV นะคะ ที่ทำให้เกิดโรคหอบหืดในเด็กค่ะ งั้นในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ เด็กๆมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหวัดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ในอากาศที่เย็นนะคะ แล้วก็เวลาฝนตกหรือลมพัดมา เด็กๆก็จะได้เจอเชื้อโรคได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกของท่านมีอาการไข้หรือมีอาการไอน้ำมูกนะคะ ก็เป็นอาการของไข้หวัดนะคะ งั้นการป้องกันเนี่ยถ้าเราจะไปที่ชุมชนนะคะ เราก็ควรจะใส่แมสป้องกันนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพราะเชื้อโรคบางทีก็ติดตามมือนะคะ แล้วเอามือไปขยี้จมูกขยี้ตามันก็ติดเชื้อโรคได้นะคะสำหรับโรคที่2นะคะโรคไข้เลือดออก ซึ่งปีนี้ระบาดหนักมากเลยนะคะ แน่นอนว่าไข้เลือดออกมากับยุงใช่ไหมคะ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยพวกยุงลายมันก็ไข่ตามน้ำขังนะคะ จะมีวิธีสังเกตยังไงนะคะ ว่าลูกของท่านเป็นไข้เลือดออก เด็กที่เป็นไข้เลือดออกนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ จะมีไข้สูงลอยค่ะ อย่างเช่นมีไข้สูง 39 40 องศากินยาลดไข้ ไข้อาจจะลงมาเล็กเล็กน้อยแล้วไข้สูงไปใหม่นะคะ ถ้าน้องมีอาการรุนแรงขึ้น อย่างเช่น มีไข้ 2-3 วันไข้ไม่ลงเลย มีอาการกินไม่ได้อาเจียนเยอะปวดท้องนะคะ หรือมีเลือดออกผิดปกติ มือเท้าเย็นกระสับกระส่ายให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าโรคไข้เลือดออกทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ที่ได้รับการรักษาช้าค่ะสำหรับการป้องกันนะคะ ปัจจุบันมีวัคซีนนะคะ สามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ 4 ขวบขึ้นไปค่ะ และการป้องกันในบ้านนะคะ ก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ ต้องดูว่าในรอบบ้านของเราเนี่ยนะคะ มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไหมอย่างเช่น มีแจกันมีน้ำขังให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วยนะคะ โรคที่3นะคะ ก็คือโรคฉี่หนูนะคะ ถามว่าทำไมชื่อโรคฉี่หนูเพราะเชื้อเนี่ยมันอยู่ในปัสสาวะของหนูนะคะ ไม่เฉพาะหนูอย่างเดียวก็จะอยู่ในพวกสัตว์แทะอย่างเช่นพวกค้างคาวอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสน้ำหรือโคลนนะคะ ที่หนูฉี่ไว้นะคะ หรือว่าท่านไปเที่ยวไปล่องแก่ง หรือตามลำคลองต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะมีเชื้ออยู่ในน้ำต่างๆเนี่ยก็ติดเชื้อมาได้ค่ะ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคฉี่หนูนะคะ ท่านมีอาการไข้สูง มีตาแดง มีปวดเมื่อยตัวมากโดยเฉพาะบริเวณน่องนะคะ หรือมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองนะคะ สงสัยว่าเป็นโรคฉี่หนูค่ะ เป็นโรคที่รักษาได้นะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ